ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูบุญมาในหัวข้อ พลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือคู่แท้ทวินเฟลมนะคะ โดยคลิปนี้จะพิเศษครูบุญจะแบ่งเป็นพลังงานธาตุเลยนะคะ เริ่มต้นที่ชาวธาตุไฟก่อนนะคะธาตุไฟก็จะมีราศีเมษสิงห์และธนูนะคะ การนับก็จะเน้นนับแบบตะวันตกนะคะสำหรับทวินเฟลมนะคะ ก่อนที่จะไปฟังครูบุญแจ้งเรื่องไพ่ยิปซีครูบุญนะคะ พร้อมจัดส่งแล้วนะคะ ใครที่ไม่ทันโปรจองไปก่อนหน้านี้นะคะ ไม่เป็นไรครูบุญจัดให้ใหม่นะคะ 1,999 บาทไพ่ยิปซีครูบุญแถมคอร์สเรียนไพ่ยิปซีออนไลน์ไปเลย ที่ปกติก็ราคา 1,999 บาทแล้วนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะสำหรับ 2 คนแรกเท่านั้น 2 คนแรกเท่านั้นและเห็นคลิปนี้นะคะ แจ้งครูบุญมานะคะ คุณจะได้เข้าเรียนคอร์สออนไลน์ฟรีนะคะ ความรู้จัดหนักจัดเต็มไม่ต่างจากการเรียน coaching ส่วนตัวแถมได้ไพ่ยิปซีไป 1 สำรับที่มีคู่มือการอ่านเฉพาะของไพ่ยิปซีครูบุญเท่านั้นนะคะ อย่าพลาดเลยสำหรับใครที่อยากหาความรู้อยากศึกษาในศาสตร์ทางนี้นะคะครูบุญบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ แค่คุณได้ไปแล้วไปดูให้ตัวเอง ไปปรับพลังงานตัวเองก็คุ้มแล้วนะคะ แล้วถ้าสามารถต่อยอดเป็นอาชีพรายได้เสริมได้เมื่อไหร่เนี่ย คุณจะยิ่งขอบคุณนะคะ ในราคาเพียง 1,999 บาท และนะคะ แป้งแบรนด์ครูบุญชามิ่งนางพญามหาเฮง แป้งตลับนี้เป็นยิ่งกว่าแป้งนะคะ ให้ความสวยคุมมันยาวนาน 8 ชั่วโมง กันเหงื่อ กันน้ำ กันฝุ่นนะคะ และกันแดด SPF 30 PA บวกบวกบวกคุมมันยาวนานไปเลยนะคะ 8 ชั่วโมง ไม่พอนะคะ เป็นเนื้อใยไหมที่เนื้อละเอียดมากนะคะ แป้งตลับนี้นะคะ ไม่อุดตันผิวนะคะ นี่ครูบุญทาให้ดู จะไม่อุดตันผิวเลยนะคะ แม้ว่าคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะ เป็นสิวนะคะ เพราะคุณสมบัติส่วนผสมเราทำมาจากว่านมงคล ว่านนางพญานะคะ มหาเศรษฐี ว่านนะคะ เป็นคุณสมบัติหลักเลยนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของเมตตามหานิยมนะคะ เรียกเสน่ห์นะคะ เรียกโชคลาภกวักทรัพย์กวักโชคนะคะสำหรับแป้งตลับนี้โปร 690 จัดส่งฟรีๆแถมคู่มือสายมู วอลเปเปอร์นะคะวอลเปเปอร์สายมูครูบุญครูบุญออกแบบให้เฉพาะเลยนะคะ เฉพาะดวงใครและดวงมันเท่านั้นนะคะ มาค่ะ ดูดวงนะคะสำหรับคนธาตุไฟนะคะว่าพลังงานคู่แท้จิตวิญญาณทวินเฟลมคุณเป็นอย่างไรในช่วงนี้ เบื้องต้นนะคะ เช็คพลังงานของตัวตนชาวธาตุไฟก่อน ตัวตนพวกคุณเป็นอย่างไรในช่วงนี้ ขอตัวตนชาวธาตุไฟว่าเป็นอย่างไรคะในช่วงนี้ ขอตัวตนชาวธาตุไฟ ตัวตนเป็นอย่างไรคะในช่วงนี้ ว้าว ตัวตนคุณดีมากๆเลย The World นะคะ อยู่ในจุดที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ บางคนพัฒนาจิตวิญญาณเรียบร้อยแล้วนะคะ พัฒนายกระดับจิตวิญญาณจนเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ อยู่ในโลกที่ค่อนข้างสวยงามเลยนะคะ บางคนเนี่ยก็ค่อนข้างมีพื้นที่มี comfort zone ของตัวเองมากๆ เป็นคนที่หวงแหนพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองมากๆนะคะ The World นี้บางคนอาจจะทำงานอะไรเกี่ยวข้องกับกฎของแรงดึงดูดนะคะทำงานของกฎจักรวาลนะคะ คล้ายๆกับครูบุญก็ได้นะคะ เป็นคนที่สื่อสารรับพลังงานของจักรวาลโดยตรงนะคะ ตัวตนชาวธาตุไฟ The Magician เนี่ยโดดเด่นนะคะว่าเป็นสายกฎของแรงดึงดูดนะคะ เป็นสายที่ ใช้พลังจักรวาลโดยตรงนะคะ และตัวตนคุณเนี่ยพลังงานดีมากนะคะ คิดทำหวังสิ่งใดได้ทุกสิ่งนะคะ เหมือนเสกสรรปั้นแต่งได้เลยนะคะ พลังงานดีมากนะคะธาตุไฟ บางคนอาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอนักดูดวงเหมือนครูบุญ นักอ่านไพ่ทำนายชะตา มีเซนส์ มีสัญชาตญาณ มี intuition เป็นนักสื่อสาร เป็นนักพูดนะคะ เป็นคนพูดดีพูดจาเก่ง มีวาทศิลป์นะคะ ที่สำคัญพูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะสำหรับ The Magician นี้เหมือนคนที่มีสาริกาลิ้นทองอยู่กับตัวนะคะ พูดดีเป็นศรีแก่ตัวนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ แล้วพลังงานของคู่แท้ จิตวิญญาณล่ะคะ มาเช็คพลังงานคู่แท้คุณนะคะ ว่าพลังงานคุณดีแล้วนะคะ แล้วคู่แท้คุณจะเป็นอย่างไร คู่แท้คุณเป็นอย่างไรคะ คู่แท้คุณเป็นอย่างไร ขอตัวตนคู่แท้จิตวิญญาณของชาวธาตุไฟนะคะ ตอนนี้เขาเองก็พยายามเยียวยาจิตใจอยู่นะคะ คนคนนี้โดดเด่นว่าจะเป็นชาวราศีธนูนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยพยายามปรับสมดุลกับชีวิต พยายามรับมือให้ได้กับทุกสิ่ง พยายาม balance เยียวยาใจเช่นกันนะคะ คนคนนี้ คู่แท้จิตวิญญาณของคุณเป็นอย่างไรในช่วงนี้ คู่แท้จิตวิญญาณคุณเป็นอย่างไรในช่วงนี้คะ Justice เขาเป็นคนที่ตัวตนนะคะ อาจจะเป็นคนราศีตุลด้วยนะคะ ตัวตนเป็นคนมีเหตุมีผลมีตรรกะ มีหลักการ เป็นคนรักความยุติธรรม รักความถูกต้องเที่ยงธรรม ความถูกต้องมาก่อน ความถูกใจนะคะ คนคนนี้และอาจจะทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย ทนาย กระบวนการยุติธรรม หรือเป็นคนที่ค่อนข้างมีอำนาจมากๆ ในการตัดสินใจนะคะ คนคนนี้ ตัวตนเขาในช่วงนี้กำลัง balance พยายามชั่งใจนะคะ ใช้เหตุใช้ผลโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาเหมือนจะไม่ค่อยได้ใช้ หัวใจหรือใช้เซนส์สัญชาตญาณในการนำทางความรักเหมือนกับคนธาตุไฟ คนธาตุไฟเนี่ยจะค่อนข้างนะคะ ใช้เซนส์นำทางชีวิตนะคะ เป็นคนที่เข้าถึงกฎของจักรวาล เชื่อใจไว้วางใจมั่นใจในพลังงานของจักรวาล มั่นใจในกฎของแรงดึงดูดนะคะ แต่เขาเนี่ยจะตรงกันข้ามกับคุณ เขาจะมีหลักการนะคะ ใช้หลักการเยอะนะคะ เยอะเกินไปนะคะ คนคนนี้ ทุกอย่างจะต้องมีเหตุมีผลต้องมีตรรกะต้องจับต้องได้นะคะ ตัวตนของเขาในตอนนี้นะคะ คนคนนี้ แล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ครูบุญไม่ได้กำหนดระยะเวลานะคะ ก็ถ้าไม่กำหนดเนี่ยก็ประมาณ 3 เดือนนะคะ ถึง 6 เดือนเลย แนวโน้มจะเป็นอย่างไรคะ แนวโน้มค่ะ แนวโน้ม ว้าว 10 ถ้วย แนวโน้มมีเกณฑ์นะคะ ว่าคุณกับเขาจะได้ลงเอยกัน ถึงขั้นนะคะ แต่งงานสร้างครอบครัวเลยนะคะ ไพ่10ถ้วยนี้ แนวโน้มจะเป็นอย่างไรคะ แนวโน้มค่ะ แฮงแมน เขาตื่นรู้นะคะ หลังจากที่เขาไปตกตะกอนไปทบทวนใช้เหตุใช้ผลใช้ตรรกะต่างๆนานานะคะ ในการหยุดพักหยุดนิ่งความรักความสัมพันธ์กับคุณไป เขาไปตกผลึกจนเกิดการตื่นรู้แล้วในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ The Hangman 7ถ้วยนี้ตัวเขาเองก็มีการฝันถึงคุณด้วยนะคะ แล้วก็พยายามใช้ กฎของแรงดึงดูดเหมือนคุณเช่นกันนะคะ คนคนนี้แต่ พลังงานของเขาเนี่ยมันไม่เคลียร์เท่าคุณนะคะ พลังงานเขายังไม่เข้าถึงพลังของจักรวาลเท่ากับคุณนะคะ ดังนั้นเนี่ยการดึงดูดของเขาจะเป็นในลักษณะของความคิดมากคิดเยอะฟุ้งซ่านมากกว่าหรือมโนไปนั่นเองนะคะ คือเป็นคนมีเหตุมีผลก็จริงนะคะ แต่ก็มีความคิดมากคิดเยอะฟุ้งอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับไพ่7ถ้วยนี้ และอีกพลังงานหนึ่งเขาอาจจะมีคนเข้ามาในความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างมาก เป็น7ถ้วยเลยนะคะทำให้เขาเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่า คุณ ใช่หรือไม่นะคะ หรือคนที่ใช่ของเขาจริงๆนะคะ เป็นถ้วยถ้วยไหนนั่นเองนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเขาจะตื่นรู้ได้นะคะ เพราะ The Hangman ออกมา เขาจะตกผลึกตรึกตรองได้ว่าใครกันแน่คือคู่ของเขานะคะ แล้วเขาจะมีการ take action นะคะ คนคนนี้ 7ไม้ <laughs> เขาปิดกั้นคุณหรือเปล่าคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีการบล็อกเฟซบล็อกการติดต่อสื่อสารไม่พูดคุย ไม่เจรจาใดๆ หรือบล็อกพลังงานนะคะ บางทีเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องบล็อกช่องทางการสื่อสารแต่ บล็อกพลังงานนะคะ ไม่ให้คุณรับรู้อะไร ไม่ให้เขาไม่รับรู้คุณ คุณไม่รับรู้เขานะคะ คนคนนี้ปิดกั้นทางพลังงานนั่นเองนะคะ ไม่สามารถสื่อสารกันได้ทางพลังงานหรือทางจิตนั่นเอง อัศวินดาบเนี่ยสุดท้ายเขาจะมา take action อย่างรวดเร็วเลยนะคะ คนคนนี้ เมื่อไหร่ที่เขาตื่นรู้ ตกตะกอนได้เขาจะกลับมาสองเหรียญนี้คือการวนกลับอีกครั้งหนึ่ง การพยายามกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ 5เหรียญและ4ถ้วยออกมานะคะ คนคนนี้ถ้าเคยเป็นคนที่คุณรู้จักกันแล้ว มีประเด็นต่อกันแน่นอนเขาจะกลับมาขอคืนดีไพ่4ถ้วย